Drip Eliante, pulling up, feeling like Harry Belafonte.
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว
ครับผม
ต้องบอกว่าเมื่อกี้เป็นไง
ใส่แมสทำไมอ่ะ
ฮะอ๋อไม่รู้เหรอการโควิด
เฮ้ยขอโทษเดี๋ยวกูโดนดราม่า
<laughs> ต้องบอกว่าวันนี้เรามาถึงแล้ว
ถึงแล้วครับผม
วันนี้มันจะเป็นทรงแบบว่า vlog หนีเมียเที่ยวนิดนึง
อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็น vlog ทีแรกปะ
EP แรกอ่ะต้องบอกว่าวันนี้ เรามาที่ไหนเรามาที่ร้าน
อ่ะ
Subscribe
Subscribe
สับ
ตรง
กดไลค์กดแชร์ด้วย
รามแล้ว
พระรามเจ็ดพระรามเจ็ด
พระราม 7
พระราม 7
ใช่ตรงพระรามเจ็ดนะครับอย่าบอกนะ
ใช่
พระนครเหนือ
อย่าบอกนะ
อะไร เนี่ยอันนี้กูทิ้งปล่อยให้มึงอ้างว้างเลย
มึงอย่าทิ้งมึงต้องต่อดิ
วันนี้ลูกค้าเข้าครับผม คือต้องบอกว่าน่ารักมากจ้างเรามาแดกเหล้าครับ
ก็ขอบใช่
<laughs> เอ้ยนี่เรื่องจริง
ไอ้เหี้ยไอ้เจอปะล่ะ
จ้างมาแดกเหล้า
มาแดกเหล้า
ที่ร้านเขาเฮ้ยขอ
ทุกคนทำความเคารพเลย
ลูกพี่เอกลูกพี่เอกเฮ้ยแต่ขอขึ้นคำเตือนนิดนึงว่าคลิปเนี้ยขอ20บวกเลย
อ่ะ
เพราะว่า
อายุเหรอ
ฮะ
อายุ
นมซีซีอะไรอะ
โอ้ย
<laughs> ยังได้ชอบเลย
กา
เดี๋ยวก็ยาวเลย
พระนครเหนือโอ้โหต้องบอกว่าสายแถวนี้
พระนครเหนือ มึงออกเสียงดิแหม
ธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ต้องบอกว่าดังมากแล้วก็วันนี้เรามาในคอนเสิร์ตอะไร
สมัยเรียนนี่เรามากันบ่อยเลยนะ
ร้านนี้เหรอ
เขาเพิ่งทำมึงจะอวยคุยแล้วมึงช่วยดูด้วยไอ้เหี้ยต้องบอกว่าคือ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าต้องบอก
เดี๋ยวมึงตัดไหม
ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าต้องบอกว่า
แป้งแบกวอต้องบอกว่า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 ต้องบอกต้องบอกว่า
จะคุยใช่ไหมว่าสมัยก่อนนะเราก็มาเที่ยวกันอย่างนี้แต่ว่าเราหยุดไปประมาณ
ใช่ นานนะนานมาก4 ปีอ่ะ 4-5 ปีอ่ะ
4-5 ปีนะไม่ได้มาร้านแบบนี้เลยนะ
มาแดกแต่ละบ้านเพื่อน
แต่วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเพราะวันเนี้ยเขามีศิลปินมาด้วย
ดีอะไรดีอะไรดีเจอร้าน
อะไรอ่ะ เป็นดี
ยากว่ะ
เฮ้ยเป็นไร
อะไรอ่ะ
<laughs> เคยดู
อ๋อ
เด็กเดนอ่ะที่มันตีกันอ่ะ
มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอปังปังปัง
เก่งไม่ใช่ เกิดอะไรบ้างสักไอ้ที่จะได้เปิดคลิปไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าบรรยากาศภายในร้านจะเป็นยังไงบ้างนะก็คลิปนี้ก็คือถ้าใครจะมาดูก็คือมันเป็นทำทรง
ครับ ครับ
vlog ก็เอาง่ายๆจะมาดูกันว่าวันนี้ใครจะล่วง
ใช่ เฮ้ย
ใครจะไม่ล่วงใครจะล่วงใครจะล่วง
วันนี้ต้องมีคนล่วงใช่ปะ
โอ้โทษทีครับผม
เฮ้ยหลบดิเฮ้ยหลบดิเฮ้ย
พูดมากพูดมากเขาจะชนกันอยู่แล้วโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ
เดี๋ยวเจอกัน
Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, run it, run it. Ooh, I really feel it.
ฮัลโหลครับผม โอเคตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วมันจะดังๆนิดนึงเพราะว่าอยู่ในร้านแต่ต้องบอกว่าเรากำลังอยู่ในร้าน Subscribe Rama7แล้วนะฮะวันนี้
ก็บรรยากาศดีๆนะครับขาว
คือว่าต้องบอกว่าที่นี่ยังมีอาหารด้วยนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงแล้วการสั่งอาหารเขาดู ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้
เป็นนักร้องเลยนักร้อง
เราก็คือจะมาสั่งอาหารกันนะฮะต้องบอกว่าในร้าน Subscribe อ่ะมีอาหารเยอะมากครับผมเราสั่งไส้กรอกแดงทอดมีไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็สั่งเครื่องดื่ม signature ของทางร้านมาด้วยนะฮะ
เฮ้ยมึงสั่งอย่างเงี้ยมึงไม่สั่งข้าวมาด้วยเลยอ่ะ
สั่งแล้วแต่ว่าเขาหุงอยู่ เราเล่นนะฮะต้องบอกว่าครบเครื่องเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยนะเราจะรีวิวให้ดูสั่งอาหารได้เลยใช่ไหมครับผม
สั่งได้เลยค่ะ
คือถ้าสั่งอาหารเนี่ยก็คือสั่งทาง QR code ได้เลยใช่ไหมพี่ต้องบอกว่าอาหารที่นี่นะฮะขาวมากครับบึ้มด้วย อวบด้วยได้จัดว่าดีเลยฮัลโหลครับเดี๋ยวเราสั่งอาหารมาแล้วนะครับผมมาลองชิมกันนะฮะตอนนี้ก็ขอแดกเหล้ากันก่อนนะครับผม วิ่งไปนู่นแล้วเหี้ยเล่นแม่งเลยสัส
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
วิ่งไปแล้วเหรอ
เออจับแม่งไม่ทันไหมแก
เหรอ
เออ
มึงก็ไม่ช่วยกูเลยนะแม่งเหี้ยนะ เฮ้ยพวกเราลองมาแล้วเว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ช่องโอฮาน่า อ๋อมึงแอบถ่ายกูเหรอ
ฮัลโหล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 
ไอ้เหี้ยมันแอบถ่ายวะ มันเป็นเหี้ยอะไรวะเราก็รออาหารกันอยู่นะ
ใช่ใช่
สั่งไปเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วใช่ปะ
ใช่ไม่ใช่ ประมาณ10 นาทีที่แล้ว
10 นาที10 นาทีเจ้าของร้านบอกให้เรามา5 โมงเพราะว่า
ใช่ดีเจหลังมากี่โมง
5 ทุ่ม
เพราะว่าดีเจหลังมา5 ทุ่มนะฮะมาแล้วอาหาร10 นาที
ไวไหมครับ
Had to make it happen. Putting hours in my practice, I done did all that. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs.
โตเนี่ยเหี้ยเหล้าไม่เน้นเน้นกับข้าวไอ้สัตว์หิวข้าวไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าสังเกตนะในร้านเนี่ยมีโต๊ะเราโต๊ะเดียวที่มีกับข้าว <laughs> เขาแดกเหล้ากันหมดไอ้เหี้ยถึงช่วงที่เรารีวิวอาหารกันเลยดีกว่า
ใช่ครับผม
ไม่คือทุกคนต้องรู้อยู่แล้วสำหรับการที่มาร้านเหล้าเนี่ยต้องมีแน่นอนเลยคือเอ็นข้อไก่ทอด
เมนูแรกที่ต้องสั่งคืออะไร
เอ็นข้อไก่ทอด
เอ็นข้อไก่ทอด ไหนไหนไหนชิมก่อน
เพราะว่ามันหนึบไงเคี้ยวเคี้ยวเพลิน
ใช่
แดกเหล้าเพลิน
แล้วต้องบอกว่าร้านนี้แจ๋วนะคือสั่ง2-3 จานเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ให้น้อย เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอเคนี่ครับเอ็นข้อไก่ทอดก่อนเลย
เป็นไงครับ
สุดยอดเลยอ่ะ เหนียวเราเล่นครับอร่อย
อร่อยปะ
กินเพลินเลยอ่ะกูบอกเลยกินเพลินมาก เฮ้ยหรือว่ากูหิววะ
เมนูที่สองเมนูที่สองเลย
อะไรอ่ะ
ยำวุ้นเส้น เย็นวุ้นแซ่บ
โอ้ย
อร่อยอร่อยไอ้นี่ถ้าแดกเหล้ามาแดกของหวานได้ที่ไหนอะต้องแดกอย่างนี้นะ อร่อยมาก ไส้กรอกแดงไส้กรอกแดงพลาดไม่ได้
ต้องมีลูกโต๊ะ
ไอ้แย่งไปแดกไอ้เกียร์ผิด
ไอ้เหี้ย
ว่าหิวมานานไงเขาบอกว่าไม่สั่งไม่ได้นะไส้กรอกแดง
เออ
อร่อยมากผมชอบนะ ชอบอาหาร โอเค ตรงข้ามผู้ชาย
ประมาณนี้แนะนำหน่อย
อร่อยครับแล้ วเมนูอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ครับ
บอกได้ว่าสดเป็นสั่ง
ใช่สดเป็นสั่งเอาแต่อยากเมาก็ไม่ต้องสด
แดกตีนกูเนี่ยแหละเฮีย
เอาไม่ได้ครับได้แต่ผมจะลองกินดู อร่อยครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนอาหารอร่อยแล้วราคาคือแบบราคาถูกมาก อย่างเงี้ย110 บาท แบบเนี้ย80 บาทเดี๋ยวเราจะลองมาดื่มๆกันนะฮะลองมาดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ
เนี่ยสุดยอดไปเลย
อร่อยเหรอ
อร่อย พี่
They gon' play it on repeat. Cash 100 milli check, I get paid just to breathe. Kill it 24/7, 'cause I slay in my sleep.
เพลินเลย
เพลิน
แต่เห็นบอกว่าที่นี่เขามีเมนู signature อยู่
อารมณ์แบบค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ค็อกเทลเขาเรียกว่าชิงช้าตัว S จริงๆทีเด็ดเลย
อ๋อ Subscribe ก็เลยเป็นตัว
สับจะไคร้
S
ใช่ก็เลยเป็นตัว S นะครับผมเฮ้ยแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวพวกไอ้พวกนี้นะมันยังมีแบบว่าเบียร์เบอร์อะไรพวกนี้อยู่ด้วย
เขาง่ายๆว่าใครที่มาที่เนี่ยแนะนำเขาบอกว่าต้องสั่ง
ต้องแนะนำ ต้อง
เลย
จัดมาครับเอามา 1S 1S สั่งเลย
Seen it way before it ever happened, it gave me the view. I had to put in my time on the TV, it coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I been running, came out gunning, stop the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard.
เยี่ย
เห็นแม่ เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอเคมาครับผมมากับ signature เขาเรียกว่าเมนู super sub
เขาเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ลอกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรวะถูกหวยอ่ะ
อาลาวันลาวทูเฮียอะไรล่ะ
โอเคมา
ผมกับตาจะแข่งกันก่อน
เอางี้จะเรามี3คนเราจะสลับกันใครรอบนี้ขยี้เลยใครแพ้แข่งต่อ
ไม่ เอา XO สามเหลี่ยมเลย
วันไหนได้แดกไอ้เหี้ยมาครับผมมานี่ก็คือเมนู
ไอ้เหี้ย
super sub signature ของทางร้านแต่ถ้าแดกกันธรรมดาเนี่ยไม่สนุกต้องมีเกม3คนนะฮะถ้าใครแพ้เราจะไม่ได้ XO นะใครแพ้
อ๋อ
แข่งต่อแพ้1ช็อต
โอเค โอเคมึงกับกูก่อน
กูว่ามึงก่อน
กูกับมึงก่อน
มึง X กู O
กู X มึง
โอเค
O
มาเริ่มก่อนครับ กูชนะกูเริ่มก่อนนะ เสร็จกู
ไอ้เหี้ยแม่งโกงกูไอ้สัตว์
เรียบร้อยเฮ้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 ย เรียบร้อยครับผมไอเดมแดกเว้ย เป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ลิ้นจี่ลิ้นจี่ อันนี้รสลิ้นจี่รสลิ้นจี่
ได้เลยเหรอ แดกง่ายด้วย
เอออยาก
อ้าว
ไอ้เหี้ยอยากกับกาตุ
แล้วผมเป็นกรรมการให้เกมนี้
อย่างยิงยาวปากกระเป๋าชก
เอ้ยไอ้โจ้ก่อนไอ้โจ้เอ็กเว้ยเริ่มแรกเลยครับ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเอ้ย เอ้ยคนต่อไป อะไรไอ้โจ้ อ้าว เอ้
ไอ้เหี้ยตรงมามันชนะแต่มันเป่ายิงฉุบชนะกูแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่
ไม่ต้องแข่งหรอก
ช็อตสองครับเป็นของไอเนมครับผมลุย
ไอ้เหี้ย
ลุยลุย
อ่ะเมื่อกี้กินเลจิเอาขอน้ำสีฟ้าบ้างได้ปะ
ลองสีฟ้าหน่อยลองสีฟ้าหน่อย
สีฟ้าเหมือนเลจิ
เดี๋ยวตัดมันให้มันชิมหน่อยตัด
อ่ะมึงลองชิมให้ดูหน่อยลองชิม
ไม่แต่มึงแพ้
เวลาเขาชิมเขาชิมหมดช็อตไง
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้โจ้โจ้
เฮ้ย เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
กินง่าย
กินง่ายอ่ะเก็บ
แต่เมื่อกี้เกมพวกมึงไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
อ่ะเกมต่อไปเกมต่อไปมา
ไม่ใช่ดิมึงนี่ไอ้เหี้ยเอาตรงนะคนละอันเลยจบเลยนะ กินง่ายเห็นปะ
ง่าย
กินง่าย
ไม่มันหวานเว้ย
ว่า
เกมต่อไปใครแข่งกับมึงแข่งกันบ้างดิ
เอางี้ดีกว่าไปชุบดีกว่าวัดใจกันไปเลยไอ้เหี้ยเนี่ยปิดไปเลยว่ามัน
มา เฮ้ยยังจุบเลยเหรอ
ยิงชุบเลยยิงชุบจบเลย
ปกติเขาปล่อยให้จบอันนี้ปล่อยให้จบ3คนใครชนะแดก
เอางั้นเหรอ
เอาแล้วเหรอ
เอาว่า
เขาชนะแดกใช่ไหมอ่ะมาอ่ะ
เอาว่า ยังยิงยาวว่ากระเป๋ายิงชุบ
จบเรียบร้อยแดก
เอา เหี้ยไปเก่งซะแล้วไอ้สัส
เอ้ ยเดี๋ยว
เขียวเนี่ยให้เดานะน่าจะเป็นแบบเมลอนนาวเป็นพริกเป็นมะนาวแล้วลองชิมครับลองชิมก่อน
มะนาว กลัวไหมกลัวปากก่อนเหรอ หน้าเป็นเหี้ยเลย
อร่อยมะนาวมะนาว
มะนาว มะนาว
เอาพูดตรงนะแบบไม่หยาบนะเมานะ
อ่ะ
เมานะเวลาเรากินปุ๊บแบบมันอร่อยใช่ไหม
อร่อย
แต่มันจะมีกลิ่นของแอลกอฮอล์
แล้วมันจะมีความรู้สึก
ปลายจมูก
รุ่มร้อน
ล้อเล่นกับมันไม่ได้เองล้อเล่นกับมันไม่ได้
อย่าไปล้อเล่นอ่ะต่อปะต่อเลยปะ
ยังยิงยาวมันก็เบายิงจบโอ้ยเฮียกูอีกแล้วใครขับรถไอ้ กูว่าไม่ต้องเป่าฉุบแล้ว รีวิวแม่งทีละรถเลยเฮียว่าเป่าฉุบว่าปัญญาอ่อนนะมา
เมา
เมา เมาแล้ว
เมา ยัง
เมื่อกี้ดูเวลาแม่งไม่ขยับเลยทำไมมันหมดไปหลายแก้วแล้ววะ
เดี๋ยวเราจะมาลองสีม่วงกันเฮ้ยอาจจะเป็นทานอสก็ได้นะเว้ยเอาสีม่วงอ่ะ
เต็มมะเนี่ย เต็มมะเนี่ยทำไมจะผสมไม่ได้
ชิมแล้ว
นี
เฮ้ย่ เฮ้ยเหลือเชื่อ
เหลือเชื่ออร่อย
ไอ้เหี้ยเมาแมทเลยสัตว์ เอ้ย
ตีกลองมึงเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ กูว่ามันเมาจริงว่ะไอ้โจ้
ผมว่า signature เนี่ยแล้วราคาแค่490 บาท เอาตรงปะไม่
แต่ผมชอบครับ
ชอบครับเฮ้ย จริงจังกว่าดีไปแล้วไง
อ้าว
กูกำลังจะล่วงทุกคนก็คือผมคิดว่าเมาแน่
เมา
ใครจัดเซตนี้เมาแน่
ตรง แต่ พูดตรงนะแดกง่าย
15 นาทีหมดแล้วเนี่ย
แต่เอาตรงอ่ะไม่มีใครเขาแดกขนาดนี้ไง
ใช่โอเคเรื่องมันดี
เอาเป็นว่าแดกง่ายใครมาต้องโดน
ครับ
ซุปเปอร์ซับ
โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปปาร์ตี้กันก่อนนะครับ
ครับครับ
Yeah. It's heavy. Look. Yeah, I gotta keep it trilly on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect, when you out of line, you put yourself in check. They don't hear They don't hear me though.
ไอ้เหี้ยอะไรก็ถ่ายจังเลย
เอาดูดิถ่ายไปได้โทรศัพท์ไป
บรรยากาศในร้านเหล้าก็ประมาณนี้ครับผม ผู้ชายคนไหนที่ต้องการเจอ
ลูกเพจเราเนี่ยตัวดีเลยไอ้เฮีย
ตัวดีเลยเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยตัวดีนะนี่
ไปได้ มาได้เลย
พระราม7
พระราม 7นะฮะผมอยู่หลัง
ครับ
วงสว่างซอย 11เขาง่ายๆ
วงสว่าง 11 ใช่ โมอะไร
หลังมจพ
มจพแปลว่า
กูอะไรสัตว์เจ๊ไม่ใช่หรอมึงเจ๊ไม่ใช่หรอ
เอาว่า ใช่เลย
เสียงปืนดังพวกมึงเสืองเวิร์
ฟังกะละมังซักผ้า
ฟังกะละมังซักผ้า จากซักผ้ากะละมัง
เขาบอกว่าระวังนิดนึง
ฮะ
กาดก็เยอะมากแล้ว
ดูแลแบบว่าความปลอดภัยดีมาก
แต่ถ้าอายุคุณไม่ถึง20อ่ะเขาไม่เข้าเลยเพราะว่าจะมีการตรวจบัตรประชาชน
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็ให้ใส่ดิสแบน
อ่า
ถ้าคุณอายุไม่ถึง20เนี่ยไม่สามารถเข้าได้เลย
อ่า
ต้องอายุบรรลุนิติภาวะแล้วเรียบร้อย
ก็ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดีเจหลัดจะเล่นยังไง
ครับผม
เจอกันครับ ดีเจหลัดเว้ย
ที่รักชุดใจเย็นๆไม่ชอบเลยนะเธอคำรามถ้าให้พิสูจน์ทุกการกระทำจนคำว่ารัก
ยอดครับผมยังไง ชอบคลิปนี้ฝากแล้วก็แชร์ subscribe ด้วย
ครับผมเพราะว่าเฮ้ยเราเต็มที่
เต็มที่เต็มกราฟเลย
ไอ้เชี่ย
ไม่เสียแรง
เด็กพระรามเจ็ดครับ ถ้าคุณพลาดร้านนี้นะคุณจะพลาดตลอดชีวิตนะคุณต้องมาสักครั้งหนึ่งนะจริงๆสนุก มาก
โคตรมันนะครับผมวันนี้วันคอนเสิร์ตโคตรดีสักแม่ไปแล้วเจอกัน
เชี่ย เจอกันอย่าลืมนะใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับก็ฝากติดตาม dogtez Channel ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ กับ Dogtez
Channel.
Hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, yeah, run it, run it. Ooh, I really feel it's my time, think it's my year. Yeah, yeah, I really feel it's my time, think it's my year.
Fuck mother
Yeah,
fucking
yeah, I really feel it's my time, think it's my year.
bitch.
Yeah, yeah, I really feel it's my time, think it's my.
Whoa!
Yeah.
What the fuck bro?
What the fucking bitch?
What the fuck?
ไอ้เหี้ยเมาอะสัส
Fuck.